หุ แน่ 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 หัวเราะเป็นแล้วล่ะ เฮ้ เฮ้ ปลุ๊บปลุ๊บปลุ๊บ นี่ น้องไก่ เฮ้ น้องไก่ เฮ้ อืม อืม น้องไก่ น้องไก่อึใช่ไหมลูกกลิ่นมันฟ้อง ใช่ป่ะ อุ้ย อ้าวหมดก๊อกซะแล้ว หมดก๊อกแล้วเหรอครับ สวัสดีครับยังสวัสดีครับอันนี้เขาเรียกโทรศัพท์ลูก เนอะ เปลี่ยนผ้าอ้อมดีกว่าเนอะกลิ่นมันฟ้องมากเลยเนอะ